ชมรมแห่งหนึ่งรับสมัครนักเรียนเข้าค่ายฤดูร้อนเป็น2กลุ่ม กลุ่มที่1และกลุ่มที่2จะมีนักเรียนทั้งหญิงและชายใช่ไหม เอานักเรียนกลุ่มที่1ก่อน ดูตัวเลขตรงนี้เป็นหลักนะ เอากลุ่มที่1ผู้หญิงก่อน ตรงกับ30ดูออกป่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ30คน กลุ่มที่1กลุ่มที่2นักเรียนชายมีอยู่25คน25นะ กลุ่มที่1นักเรียนหญิงมี40อีกเพศชายจะมี35อันนี้คือที่มีอยู่ แต่ชมรมเขาบอกว่าเขาต้องการทั้งหมด160นะเขาต้องการทั้งหมด160ถามว่ามีอยู่แล้วอะเท่าไหร่อะบวกเลขอย่างรวดเร็วเหมือน The Flash รู้จัก The Flash ป่ะ <laughs> เราจะบวกเลขแล้วจะได้เท่าไหร่130ใช่ไหม ถ้าบวกเลขไม่ผิดนะ เราจะได้จำนวนนักเรียนที่เรามีอยู่คือ130คน เพราะฉะนั้นอยากได้160ต้องหาเพิ่มอีก30คนค่ะ จบแล้ว ต้องหาเพิ่มอีก30คนแค่นี้แหละ ง่ายไหม ง่าย